สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเจี๊ยบกับ MG สี่ ดี แต่งหล่อทั้ง สอง คันและ สอง สไตล์นี้นะคะ บอกเลยคุณลูกค้าชอบสไตล์ไหนสามารถแคปวิดีโอมาบอกเจี๊ยบได้ เพราะรถทั้ง สอง คันมีความสปอร์ตและความเท่ที่แตกต่างกัน เราจะมาเริ่มจากคันด้านซ้ายมือของเจี๊ยบนะคะ เพราะคันนี้ค่ะคุณลูกค้าแต่งเป็นชุดแต่งค่ะ ของงานซันโต้แถบสีฟ้า และงานซันโต้แถบฟ้าเนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นแถบแดงก็ได้นะคะ เรามาลงรายละเอียดด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าของรถคันนี้เจี๊ยบเสริมหล่อด้วยงานสเกิร์ตซันโต้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาอะค่ะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ โคมไฟหน้าของรุ่น D จะต้องแจ้งนะคะ คุณลูกค้าจะไม่ได้มีการแบ่ง layer จะอยู่ในชุดโคมไฟหน้าเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไฟ daytime หรือไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนโลโก้ MG ค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นโลโก้ MG ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วเป็นสีโครเมียม แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบขอพ่นดำได้ไหม ซึ่งเจี๊ยบทำให้กับคุณลูกค้าบ่อยมาก เจี๊ยบขอเวลาในการพ่นสีนะคะ ประมาณ สอง วันค่ะคุณลูกค้าก็ให้เวลาเจี๊ยบนิดนึงนะคะ ในการตกแต่งรายละเอียด detail รถ เพราะรถทุกคันเจี๊ยบบอกเลยว่าเจี๊ยบลงรายละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ และเรามาดูงานสเกิร์ตของซันโต้ค่ะ งานสเกิร์ตซันโต้ใช้เส้นสายสีขาวนะคะ โดดเด่นมากๆ แล้วเราอ่ะก็ใช้แถบสีฟ้าซ้ายขวาค่ะคุณลูกค้าเพิ่มกิมมิคให้กับตัวงานสเกิร์ตรุ่นนี้นะคะ MG สี่ ดี ค่ะ จะไม่มีไฟเลี้ยวแนวตั้ง แต่เราอ่ะจะเพิ่มรายละเอียดตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นสีดำมุมแมลงนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นสีดำเงาหรือสีดำ gloss black ส่วนตัวกระจังหน้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นกระจังหน้าแบบ Adaptive Grille ที่สามารถระบายความร้อนได้นะคะ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประกอบไทยค่ะคุณลูกค้า และที่สำคัญรถคันนี้ ราคาสุดพิเศษในแคมเปญมอเตอร์โชว์อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบอยากแต่งแบบนี้แคปวิดีโอมาแจ้งเจี๊ยบได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็น MG สี่ ดี ที่รุ่นเริ่มต้นราคาสุดพิเศษ และมาด้วยออปชั่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลังและแบตเตอรี่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์อาว คันนี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ต่อการชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะคะคุณลูกค้า ด้านข้างของรถคันนี้นะคะ เริ่มจากล้อยางเลยค่ะคุณลูกค้า รุ่นนี้คุณลูกค้าจะได้แม็กขอบ สิบเจ็ด มาจากโรงงาน และที่สำคัญขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด มีแผ่นปิดฝาครอบล้อนะคะ เป็นหลักพลศาสตร์ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่น้อยลง และรุ่นนี้กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวเห็นไหมคะคุณลูกค้า detail ฟังก์ชันมาดีมากๆเลย งานกันศาสตร์ติดตั้งฟิล์มคุณลูกค้าสามารถสั่งงานเพิ่มเติมได้ คันนี้จะมีการ wrap สติกเกอร์หลังคาดำนะคะ ให้เหมือนกับตัว D Long Range และรุ่น V ของเราคุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ สอง แบบ จะทำเป็น wrap สติกเกอร์ก็ได้นะคะ ซึ่งการ wrap สติกเกอร์ค่ะหลังคา คุณลูกค้าสามารถถนอมสีหลังคาได้ด้วย แต่ถ้าคุณคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบไม่เป็นไร ผมอยากทำงานแบบเป็นงานพ่นสีเลยได้ไหมทำได้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้สองแบบนะคะ สามารถสั่งเจี๊ยบได้เลย ต้องการแบบไหนติดตามเจี๊ยบคุณลูกค้าแค่แจ้งมาแต่งรถแนวไหนเจี๊ยบจัดให้ได้หมดนะคะ และคันนี้เจี๊ยบมีการเสริมหล่อด้วยงานสเกิร์ตของซันโต้ค่ะ งานซันโต้สังเกตง่ายค่ะคุณลูกค้าจะเป็นเส้นสายสีดำชายล่างเห็นไหมคะ ตั้งแต่หัวจรดท้ายเลย แล้วก็จะมี nameplate ซันโต้อยู่ด้านหลังเพิ่มความพรีเมียมให้กับงานสเกิร์ตนะคะ การดีไซน์ของเขาเจี๊ยบว่าดูดีมีสไตล์นะคะ รุ่นนี้ออปชั่นรถคันนี้นะคะ เป็นกุญแจ keyless ถ้าคุณลูกค้าเอากุญแจไว้ใกล้ตัวค่ะ คุณลูกค้าสามารถกดปุ่มนี้นะคะ เข้าออกสะดวกสบายเห็นไหมคะ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ เพราะออปชั่นเขามาแบบไม่กักเลยนะคะ คุณลูกค้า มาชมรถคันที่สองต่อเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่งคนละแนวแต่เท่สปอร์ตไม่เหมือนกันค่ะคุณลูกค้าชอบคันไหนแจ้งเจี๊ยบได้เลย เพราะคันนี้คุณลูกค้าสั่งเป็นงานสเกิร์ตรอบคันของลำกานะคะ ซึ่งงานสีของลำกาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ เรื่องความเป็นพรีเมียม และคันนี้นะคะคุณลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ สิบแปด แต่งเท่ๆโชว์ลายเลยนะคะ ซึ่งลายล้อแม็กค่ะ ต้องแจ้งเลยว่าเรามีให้เลือกเยอะมากๆกว่าร้อยแบบ อยู่ที่คุณลูกค้าเลยว่าชอบแนวไหนนะคะการลงรายละเอียดเกี่ยวกับดิสเบรกทำสี คือคุณลูกค้าสามารถไปดูวิดีโอเก่าๆของเจี๊ยบได้เลย สามารถ mix and match นะคะ ตามความชอบได้ เรามาดูคันนี้ดีกว่า เพราะคันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่แต่งเท่อีกหนึ่งคันค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าของลำกาค่ะคุณลูกค้าจะใช้เป็นสีดำเงาหรือสีดำ gloss black นะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวมากๆเลยนะคะ เข้ากันได้ดีและรุ่นนี้ค่ะคุณลูกค้าก็ยังใช้โลโก้ MG ที่เป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมไม่ได้พ่นสีนะคะ มาดูด้านข้างของรถคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าแต่งเท่สปอร์ตจริงๆเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณลูกค้า คันนี้คุณลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ สิบแปด เจี๊ยบก็จัดให้ ซึ่งขนาดยางตัวนี้จะต้องมีการเปลี่ยนด้วยนะคะ คุณลูกค้า เป็น สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นแม็กของ Oasis นะคะ สีดำ Gloss Black ซึ่งเข้ากับงานสเกิร์ตเลยเห็นไหมคะคุณลูกค้า เพราะว่างานสเกิร์ตของลำการเราก็ใช้สีดำ Gloss Black เหมือนกันนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับตัวรถเข้ากับชุดสเกิร์ตสุดเท่เลยค่ะคุณลูกค้า และรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นหลังคาสีเดียวกับตัวรถเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้มีการ wrap สติกเกอร์หรือว่างานพ่นสีนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาว และก็มี nameplate ค่ะคำว่า Amorsis นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นชุดแต่งของลำกา คุณลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ การดีไซน์ของรถคันนี้นะคะ เจี๊ยบต้องบอกเลยว่าแต่งออกมาเท่สปอร์ตจริงๆค่ะ คุณลูกค้าสามารถดูเป็นต้นแบบได้ เห็นด้านหน้าด้านข้างหล่อแบบนี้แล้ว ไปดูท้ายรถบอกเลยว่าหล่อจริงๆค่ะ พามาชมด้านท้ายของรถทั้งสองคันเลยค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าทั้งสองคันแต่งออกมาเท่สปอร์ตเหมือนกัน คุณลูกค้าจะได้สปอยเลอร์หลัง twin aero wing มาจากโรงงาน ก้านปัดน้ำฝนไล่ฝ้าและ ทั้งสองคันนี้คุณลูกค้าจะได้กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์หลังมาจากโรงงาน เจี๊ยบมีการเสริมหล่อให้ทั้งสองคันก็คืองานสเกิร์ตซึ่งด้านขวามือของเจี๊ยบค่ะคันนี้นะคะจะติดของงานซันโต้ค่ะคุณลูกค้าส่วนด้านซ้ายมือของเจี๊ยบนะคะคันนี้จะเป็นงานของลำกาค่ะชอบสไตล์การแต่งรถคันไหนนะคะแจ้งเจี๊ยบได้เลยแต่คุณลูกค้าคะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสมมุติเลือกงานซันโต้แล้วคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบอยากเอาสเกิร์ตท้ายของลำกาได้ไหมจะมีส่วนต่างนะคะคุณลูกค้าแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าแบบว่าเลือกเป็นชุดของเขาเลยอะลำกาก็คือลำกาซันโต้ก็คือซันโต้แบบนี้นะคะคุณลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะชอบคันไหนแคปวิดีโอมาบอกเลยนะคะเดี๋ยวเจ๊จะพาไปชมภายในของรถนะคะรุ่นนี้กันเพราะภายในของเขาสปอร์ตมากๆเลยเพราะว่าเน้นเป็นโทนสีดำเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ภายใน เอ็ม จี สี่ ดี ของเจี๊ยบนะคะคุณลูกค้าจะได้เป็นเบาะสีดำค่ะโทนดำเลยไม่ว่าจะตัวคอนโซลนะคะแต่ว่าตัวคอนโซลเนี้ยจะเป็นสีดำ gloss black ค่ะคุณลูกค้าหน้าจอ Entertainment ขนาด สิบสอง นิ้วใหญ่ขึ้นฟอนต์หนังสือดูเคลียร์ตาขึ้นแล้วก็การใช้งานง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าเกียร์นะคะคุณลูกค้าสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยนะคะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีที่วางแก้วน้ำสองช่องใหญ่ๆเลยแล้วก็นี่วางกระเป๋าใบใหญ่นะคะพวงมาลัยคุณลูกค้าได้เป็นแบบ multifunction และมีเมนูลัดนะคะให้กับคุณลูกค้าได้เลือกใช้งานได้ง่ายขึ้นส่วนหน้าจอแสดงสถานะเกี่ยวกับรถจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วค่ะคุณลูกค้าเบาะที่เจี๊ยบนั่งนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบหกทิศทางด้วยเห็นไหมคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ออปชั่นมาแบบนี้คุณลูกค้าราคาก็พิเศษดอกเบี้ยก็สุดพิเศษมากๆเลยเดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะไปอยู่ที่ด้านหน้าของรถทั้งสองคันนะคะคุณลูกค้าชอบรถสไตล์ไหนสามารถแคปวิดีโอเจี๊ยบมาได้เลยเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะ สำหรับรถสองคันนี้นะคะคุณลูกค้าเป็น เอ็ม จี สี่ ดี รุ่น Standard ค่ะคุณลูกค้าสนใจอยากได้รถแต่งสวยๆแบบนี้สามารถโทรมาปรึกษาเจี๊ยบได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า เจี๊ยบมีบริการไฟแนนซ์มีบริการส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยสามารถโทรมาซื้อรถกับเจี๊ยบได้นะคะอยากได้รถแต่งสวยแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเจี๊ยบด้วยนะคะจำเจี๊ยบไม่ได้ไป search ที่ Google ได้เลยค่ะ เอ็ม จี เจี๊ยบนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
I don't want your love. I don't want your love. I, I, I want your love.